เนื้อคู่ถูกกำหนดไว้ตั้งแต่เกิด มิกา หญิงสาววัยสามสิบปีที่ไม่เชื่อในความรักแบบพรหมลิขิต เธอเติบโตมาในครอบครัวที่พ่อแม่แยกทางกัน และมองว่าความรักเป็นสิ่งที่เปราะบาง ชีวิตของเธอเต็มไปด้วยความโดดเดี่ยว แม้จะประสบความสำเร็จในอาชีพการงานก็ตาม วันหนึ่ง มิกาได้พบกับธนา ชายหนุ่มผู้เชื่อมั่นในโชคชะตา และคำว่ารักแท้ ธนาเล่าเรื่องเกี่ยวกับด้ายแดงแห่งโชคชะตาที่จะพาคนทั้งสองคนที่เกิดมาเพื่อกันและกัน มาพบกัน แม้พวกเขาจะมาจากโลกที่ต่างกันก็ตาม ทั้งสองต่างกันราวฟ้ากับดิน แต่เรื่องราวการเดินทางของพวกเขาจะพิสูจน์ให้เห็นว่าความรักที่แท้จริงนั้นเกิดจากอะไร มิกาและธนาพบกันในสถานที่ไม่คาดคิด มิกาที่กำลังเดินทางไปทำงาน ต้องขึ้นแท็กซี่คันเดียวกับธนา เพราะทั้งสองคนกำลังรีบไปทำงาน ระหว่างทาง ธนาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อในด้ายแดง ที่เขาได้ฟังจากยายของเขาตั้งแต่เขายังเด็กๆ มิกามองว่าธนาเป็นคนเพ้อฝัน แต่เธอก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกถึงความอบอุ่นในคำพูดของเขา มิกาและธนาบังเอิญพบกันอีกครั้งในงานเลี้ยงของเพื่อน ธนาเริ่มเชื่อว่า นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นสัญญาณของโชคชะตา เขาพยายามทำความรู้จักกับมิกา แต่เธอก็ยังคงระมัดระวังและไม่เปิดใจ ธนาเล่าเรื่องอดีตของเขาที่เคยเชื่อมั่นในความรัก แต่ถูกคนรักทรยศ เขาเริ่มค้นหาความหมายของรักแท้ จนพบว่าความเชื่อในด้ายแดงทำให้เขามีความหวัง หลังจากการพบกันหลายครั้ง มิกาเริ่มรู้สึกถึงความจริงใจของธนา พวกเขาเริ่มใช้เวลาด้วยกัน และมิกาได้เรียนรู้ว่าธนาเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี และมุ่งมั่นที่จะสร้างความสุขให้กับคนรอบข้าง มิกาที่เคยกลัวความรัก เริ่มเปิดใจให้กับธนา ขณะที่ธนาเริ่มสงสัยว่ามิกาอาจเป็นคนที่ถูกกำหนดไว้ในโชคชะตาของเขา ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ถูกทดสอบเมื่อมิกาค้นพบว่าอดีตคนรักของธนา แพรวากลับมาขอคืนดี แพรวาอ้างว่าธนายังคงมีความรู้สึกให้เธออยู่ มิกาที่ไม่มั่นใจในตัวเองเริ่มถอยห่างออกจากธนา ขณะเดียวกัน ธนาเผชิญกับแรงกดดันจากครอบครัวที่เขาอยากให้เขากลับไปหาแพรวา เพราะเห็นว่าเธอเหมาะสมกว่า ธนาเลือกที่จะเผชิญหน้ากับความรู้สึกของตัวเอง เขาเริ่มเข้าใจว่าความรักแท้ไม่ได้มาจากโชคชะตาหรือด้ายแดง แต่เกิดจากการเลือกที่จะรัก มิกาเองก็เริ่มเรียนรู้ว่าความกลัวในใจของเธอไม่ได้มาจากธนา แต่เป็นเพราะเธอไม่กล้าที่จะเชื่อในความรัก ทั้งคู่ต้องเดินทางค้นหาความหมายของความรักในแบบของตัวเอง หลังจากแยกย้ายกันไป ธนาและมิกาได้พบกันอีกครั้งในงานแสดงภาพถ่ายที่มิกาเป็นผู้จัด ธนาได้เลือกภาพหนึ่งที่เกี่ยวกับด้ายแดงและมอบให้มิกา พร้อมกับบอกเธอว่า บางครั้งด้ายแดงก็แค่สิ่งที่ทำให้เราเชื่อมโยงกัน แต่ความรักที่แท้จริงอยู่ที่เราตัดสินใจว่าจะจับมือใครไว้ ธนาและมิกาเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ที่มั่นคงและเต็มไปด้วยความเข้าใจ พวกเขาไม่ได้เชื่อในโชคชะตาเพียงอย่างเดียว แต่เชื่อในความพยายามและการเลือกที่จะรัก